ปัญหาหนึ่งนะครับของการรวมภาพสองภาพเข้าด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น ผมมีภาพถ่ายโต๊ะทำงานอยู่หนึ่งภาพ แล้วอยากจะรวมภาพกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยที่ผมได้คัดมาเนี่ยเอามาวางบนโต๊ะทำงานภาพนั้นเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วพบปัญหาว่ามันขัดแย้งกัน คือมองยังไงเนี่ยกล่องกับโต๊ะเนี่ยมันก็ไม่แมทกันเลย เพราะว่าตัว perspective หรือว่ามุมรับภาพของโต๊ะกับกล่องที่เราถ่ายมาต่างสถานที่ต่างเวลากัน มันไม่ตรงกัน เวลาเราดูภาพมันก็จะดูไม่เนียนอ่ะดูขัดแย้ง ถ้าเคยเจอกับปัญหานี้นะครับ ให้ลองดูคลิปนี้ เพราะว่าวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการแก้ไขหรือว่าปรับมุมรับภาพ ปรับ perspective ของภาพ ให้มันตรงกันให้มันแมทกันครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ photohackz นะครับ พบกับผมเบิร์ดครับ สิ่งที่ต้องคำนึงในการที่เราจะรวมภาพสองภาพเข้าด้วยกันนะครับ อย่างตัวอย่างเลยคือมีภาพโต๊ะ แล้วอยากจะเอาภาพกล่องเนี่ยเข้าไปรวมนะครับ มันจะมีสิ่งที่ต้องคำนึงอยู่สามอย่าง สามอย่างสิ่งแรกก็คือทิศของแสงของภาพสองภาพเนี่ยมันควรจะเป็นทิศเดียวกัน สองคือตัว white balance หรือว่าสีของภาพที่ถ่ายเนี่ยควรจะต้อง match กัน และสามคือองศาการรับภาพจะต้องตรงกัน เรื่องการปรับสีปรับแสงเนี่ยนะครับ ผมเคยพูดไปหลายคลิปละ วันนี้จะมาแนะนำถึงเทคนิคในการปรับแก้ตัวมุมรับภาพหรือว่า perspective ของภาพนะครับ เพราะว่าถ้าภาพสองภาพที่เราถ่ายมาแล้วมันมีมุมรับภาพหรือว่า perspective ที่ไม่ตรงกัน อย่างเช่นภาพหนึ่งเราถ่ายมุมกด อีกภาพหนึ่งเราถ่ายมุมเหงย เงย มุมเสย เวลารวมกันแล้วเนี่ย มันจะทำให้ภาพสองภาพเนี่ยมันดูขัดแย้งมันดูหลอกตา การแก้ปัญหาตรงเนี้ย ถ้าเราไม่สามารถแก้ในขณะถ่ายภาพไปครับ คือถ่ายมาแล้วเนี่ยแก้ไม่ทันละ เอากลับมาดูแล้วเนี่ย มันก็ต้องแก้ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ สำหรับวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคในการแก้นั้น ซึ่งมันมีเครื่องมือใน Photoshop ตัวหนึ่งที่มันจะช่วยแก้ตรงนั้นได้ เครื่องมือตัวนั้นมีชื่อว่า Perspective Warp ครับ เข้ามาใน Photoshop นะครับ มีสองตัวอย่างที่จะแสดงให้เห็นภาพ คือตัวอย่างนี้แล้วก็ตัวอย่างนี้นะครับ สองตัวอย่างนี้มันเป็นภาพที่เอามารวมกัน ผมมีภาพกล่องสองกล่องนะครับ คือบล็อกสองกับบล็อกหนึ่งเนี่ย เอามารวมกัน คือผมได้คัดบล็อกสองมารวมกับบล็อกหนึ่ง เราก็จะเห็นความขัดแย้งของมันคือภาพบล็อกสองเนี่ยนะครับ ผมเลื่อนหลบไปหน่อย กด hot key ผมเลื่อนหลบไปหน่อยนะครับ ใช้ตัว move tool เลื่อนภาพหลบ ภาพสองภาพเนี้ย อันเนี้ยถ่ายมุม กดลงมา แต่อันเนี้ยถ่ายมุมกดที่มาก คือถ่ายจากแทบจะเป็นมุมสูงเลยนะครับ พอเอามารวมกันเนี่ยมันก็จะเห็นความขัดแย้งของมัน หรือภาพนี้ก็ตามนะครับ ตัวโต๊ะกับตัวกล่องที่จะเอามารวมกันเนี่ย มันถ่ายคนละมุมกัน เวลามารวมกันยังไงมันก็ดูไม่เนียนนะครับ เราจะมาดูทีละตัวอย่าง โดยเริ่มจากตัวอย่างนี้ก่อนนะครับ เครื่องมือที่จะใช้ที่ผมบอกว่ามันชื่อ perspective warp มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรง edit แล้วก็ลงมาดูตรง perspective warp ตัวเครื่องมือ perspective warp เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้กำหนดองศาหรือว่า plane ของภาพของเราเนี่ยนะครับ กำหนดก่อนว่า plane แต่ละด้านของภาพเนี่ยมันเป็นยังไง มันมี perspective ยังไง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเรารู้ว่า plane ของภาพเป็นยังไง เราก็จะไปปรับแก้ตัว plane ของภาพในแต่ละด้านได้ การใช้งานตัว perspective warp พอเลือกมาแล้วนะครับ ด้านบนมันก็จะมีส่วนควบคุมอยู่นิดหน่อย ให้เราเลือกตรงคำว่า layout ก่อน แล้วพอเลือก layout เสร็จ พอเอาเมาส์มาวางที่ตรงภาพของเรา ก็จะเห็นเป็นรูปตามภาพเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆเป้า แล้วก็มีตัวจุดๆ อันดับแรกคือภาพของเรามีอยู่ สาม ด้าน คือ สาม plane ด้านบน ด้านข้าง ซ้าย ด้านข้างขวาใช่ไหมครับ เราก็จะกำหนดตัว plane ของแต่ละด้านนั้น เริ่มจากด้านบนก่อนละกัน การกำหนดคือให้เราคลิกหนึ่งที ตรงภาพเราก็จะได้ตารางสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ แล้วเราก็เอาเมาส์ไปวางตรงตุ่มสีขาวๆสี่ตุ่มเนี่ย มันจะเปลี่ยนจากรูปเมื่อกี้เป็นรูปหมุดกับลูกศรสีดำ เราก็ลากไปวางที่มุมของภาพแต่ละด้าน ซูมเข้าไปหน่อยนะครับ เทคนิคการซูมนะครับ ถ้าใช้งานอยู่เนี่ย ผมกด Option หรือ Alt ค้างไว้ แล้วก็ใช้ตัว Scroll Wheel ของตัวเมาส์เลื่อนเข้า แล้วเราก็มาปรับ การปรับตรงนี้ต้องซูมเข้าไปเยอะๆ คือไอ้มุมตรงนี้นะครับ ควรจะให้มันเป๊ะเลย แล้วระหว่างที่ซูมเนี่ย ถ้าอยากจะเลื่อนภาพกด Space Bar ค้างไว้นะครับ เมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปมือ แล้วก็คลิกเพื่อที่จะเลื่อนภาพ ต้องให้มันเป๊ะมากๆเลยนะครับ เลื่อนไป กำหนด plane และต่อไปเราจะมากำหนด plane นี้บ้าง วิธีการก็คือเราก็ลากเมาส์เหมือนเดิมอีกครั้งครับ ลากเมาส์ค้างไว้ เราจะเห็นตัวตารางตรงนี้ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วถ้าเราลากตารางเข้ามาใกล้ๆตัวขอบของตัว plane เดิมที่เราทำไว้แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีสีน้ำเงินเข้มขึ้นมาครับ ถ้าเราลากเข้ามาใกล้ๆแล้วเราปล่อยปุ๊บ มันจะเป็นการ snap หรือว่าดูดเข้ามาให้ match กับตัว perspective plane บนที่เราวาดไว้แล้ว แล้วเราก็ปรับตัวมุมเหมือนเดิม ปรับ ระหว่างนั้นก็ปรับภาพไปด้วย ปรับตัวมุมเหมือนเดิมนะครับ กด space bar ปรับตำแหน่งของภาพ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ซูมออกนิดนึงนะครับ กด Option หรือ Alt ค้างไว้นะครับ เราใช้ตัว Scroll Wheel แล้วก็ลากอีก ลากอีก อ่า แล้วก็มาปรับเหมือนเดิม ซูมเข้า เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้ ตัว plane ของตัวกล่องเนี่ยสามด้านเป็น perspective แล้วนะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ไปไว้ตรงกลางของภาพที่เราทำแล้วเราคลิกเนี่ย มันจะเป็นการเลื่อนแล้วนะครับ อย่าไปจับมัน ถ้าเราคิดว่าเป๊ะแล้วนะครับ ให้เป็นดูตรงนี้ครับ เปลี่ยนจากตรงที่ layout ตรงนี้เป็นคำว่า warp พอคลิกเป็นคำว่า warp เสร็จ ตัวตารางมันจะหายไปแต่จะเหลือเส้น เทคนิคคือให้เราเอาเมาส์นะครับ ไปคลิกที่ตรงตุ่มแต่ละตุ่มเนี่ยคลิก แล้วเราก็ปรับเลย ปรับ perspective เลยนะครับ ปรับมุม คลิกแต่ละมุมเลย แล้วก็ดูเลยครับว่า ตัว perspective มันแมทกันหรือยัง ผมว่าแมทละ นะครับ แล้วก็คลิกถูก ก็เป็นอันเรียบร้อย เห็นไหมครับ ลองดูก่อนหลังนะครับ พอดีผมลืม backup ไว้ เดี๋ยวผมเรียก history ขึ้นมาหน่อยแล้วกัน ก่อน หลัง ก่อน หลัง เห็นไหมครับว่าตัว perspective มันแมทแล้วเนี่ย กล่องสองอันเนี่ย เหมือนซ้อนทับกันแล้ว เราอาจจะเพิ่มความเนียนนะครับ คือพอเอามารวมกันแล้วเนี่ย มันจะมีความไม่เนียนอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเงาของภาพเนี่ย มันไม่มี เราอาจจะเรียก layer เปล่าๆขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ให้มันอยู่ใต้ layer box สอง แล้วเราใช้ brush tool ตรงนี้ครับ มาระบาย ใช้ เลือกสีดำนะครับ แล้วก็อาจจะมาระบายหน่อย แค่นี้ก็ดูเนียนแล้วนะครับ ก่อนหน้าไม่มีเงา มีเงามันก็จะดูเนียนขึ้นมากๆเลยนะครับ หรือกับภาพนี้ก็เหมือนกัน ภาพนี้เราจะเห็นว่ามุมเนี่ยแทบจะแบบโอ้โหคนละมุมเลยนะครับ เราก็จะทำเหมือนเดิม คือซูมเข้าไปเยอะๆหน่อย แล้วเราก็ไปที่ คราวนี้เดี๋ยวผม backup ภาพบล็อกสองไว้หน่อย Control หรือว่า Command J นะครับ Copy ไว้จะได้เอามาเปรียบเทียบได้ แล้วก็ไปที่ Edit แล้วก็เลือก Perspective Warp ตรงนี้นะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปเยอะๆ กด Option หรือว่า Alt แล้วก็ใช้ Scroll Wheel ซูมเข้ามา ปึ๊บ ปรับตำแหน่งให้มัน แมทกัน ซูมออกไปนะครับ ต่อไปก็คลิกลากครับ คลิกลาก ถ้าคลิกลากมาแล้วมันไม่ดูดเข้ามาหากันเนี่ย เราก็ ทำการ วางตำแหน่งเองได้ก็คลิกมาอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็ดูดเข้าหากันนะครับ ถ้าเอามาใกล้ๆ แล้วก็วางไปที่ขอบ ตรงนี้ก็เหมือนกันก็ลากแล้วก็ เอาไปใกล้ๆเดี๋ยวมันจะ snap นะครับ แล้วก็ลากเอาไปเจอกัน มัน snap ละ อ่ะเรียบร้อยแล้วเราก็กด warp เหมือนเดิม แล้วเราก็ปรับครับค่อยๆปรับ คลิกทีละมุม คราวนี้การปรับภาพเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มี reference อ้างอิงเนี่ย มันก็คงต้องใช้สายตา มันอาจจะ perspective ไม่แม่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็เราก็ค่อยๆปรับเอา ทีนี้การปรับเนี่ยครับ เราปรับเพื่อที่จะให้ได้ perspective ที่มันตรงกัน แล้วเรายังจะสามารถปรับภาพของเราให้มันมีแบบ ขนาดมีทิศทางใหม่ได้ด้วยนะครับ ก็คือเราก็ปรับที่มุมตรงนี้แหละนะครับ ขนาดทิศทางเนี่ยให้มันเล็กลงแล้วก็รวมมุมเข้ามากันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็ลองปรับกันดูอย่างนี้เนี่ย พอผมปรับเสร็จผมกดถูก โห ดูเนียนเลยไหมครับ ดูก่อนหลังไหมครับ คลิกเลือกมา คนละมุมเลยนะครับ แล้วเราก็ไปใส่เงาให้มันอีกนิดนึง ก็สร้าง layer เปล่าขึ้นมา แล้วก็ใช้ตัว brush tool หรือว่า hotkey B นี่แหละ ใช้สีดำมาระบายที่ใต้นี้ ทำให้มันดูมีเงาหน่อย มันก็จะดูสมจริงมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูครับ อันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับสายรวมภาพสายสต็อกนะครับ ที่จะ die-cut ภาพมารวมกัน die-cut ภาพนู้นมาใส่ภาพนี้อะไรเงี้ย อย่าลืม perspective สำคัญมากๆ ก็จบแล้วครับสำหรับวันนี้ ถูกใจยังไงช่วยกด subscribe และแชร์ให้กับ photohackz ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ